สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมช่างหยัดนะครับช่างหยัด NSR นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันครับคันนี้ NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ SP ลูกค้าจากอุบลราชธานี นะครับทำเครื่องแล้วก็มีสเต็ปเครื่องนิดหน่อยนะทำเครื่องทำอ่าเบรก อ่าอะไรที่ไม่ดีเราก็เก็บเก็บรายละเอียดให้ลูกปืนคอหลวมก็เก็บให้นะครับเบรกหลังติดฝืดโซ่สเตอร์อะไรพวกนี้ก็เก็บให้หมด นะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่เครื่องก็ทำการผ่า overhaul ใหม่แต่ไม่ได้เปลี่ยนหมดนะครับตัวไหนที่ไม่ดีเราก็เปลี่ยนนะครับ ก็ตัวนี้ถ้าใครเห็น ถ้าเกิด ถ้าใครติดตามผมจะเห็นคลิปคันนี้ที่ผมลงไว้เสียงเครื่องนี่โอ้ ยิ่งกว่า คือไม่กล้าขี่ครับมันจะพังอ่ะ นะครับ เสียงมันดังมาก ทั้งดังทั้งหอนนะครับ สเต็ปคันนี้เดิมๆเลยครับผมอ่าหมายถึงว่าลูกนะลูกเดิมๆนะเสื้อฝามีเก็บรายละเอียดนะครับผมผมเก็บรายละเอียดให้ ลูกเดิมๆเลยครับผมห้าสิบเก้ามิลเสื้อไม่ปลอกเสื้อปลอกเดิมนะไม่มีการตีปลอกเสื้อปลอกเดิมๆแล้วก็ซ่อมบ่าบนเพราะว่าบ่าบนสึกมาก ก็ทำการซ่อมบ่าบนเพื่อนๆจะเห็นผมโพสต์อยู่ อ่าคันนี้ซ่อมบ่าบนไปแล้วก็มีการเก็บรายละเอียดเก็บติ่งเก็บ อะไรในต่างๆในเสื้อในฝานะครับผมแล้วก็หัวลูกสูบก็ set up ให้เรียบร้อย เนี่ยครับคันนี้เป็นสเต็ป touring ทั่วไปนะครับลูกห้าสิบเก้ามิล นะ มีท่อนะครับคาบูเดิมๆนะครับคาบูยี่สิบแปดมิลเดิมๆไม่มีคว้านปากคาบูเก่าๆด้วยนะไม่ไม่ไม่ใช่ของใหม่นะคาบูเดิมติดรถมานะครับเพื่อนๆอ่าการสึกหรอมันก็จะมีบ้างนะครับ มีอยู่แล้วแหละไม่มากก็น้อยนะครับอ่าเมื่อกองครบๆ ถ้าเปลี่ยนคาบูใหม่ยังไงก็ดีกว่าเดิมแน่นอนนะ นี่คาบูเนี่ยผมก็จะพยายามจูนเต็มที่ในคาบูลูกนี้นะครับ คืองบเราตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนคาบูใหม่ก็จูนง่ายนะครับแล้วก็อาการรถก็จะเนียนขึ้น นะเพื่อนๆ run แรกผม test ไปที่ สามสิบเอ็ดจุดแปด แรงม้า สามสิบเอ็ดจุดแปด แรงม้านะครับถือว่าแรง ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าแรงเลยคาบูเดิมด้วยนะ อ่าแล้วก็ไฟเดิมๆทุกตัวทุกจุดคอยเดิม กล่องเดิมไม่ใช่รหัสอะไรเลยรหัสทั่วไปเลย กล่องเป็นโปรลงรุ่นเลยครับผมไม่มีรหัสไม่มีการเพิ่มอะไรทั้งสิ้นตัวชาร์จเดิม คันนี้มีระบบ ไฟชาร์จที่ไม่ค่อยดีด้วยนะครับเวลา เร่งหรือเวลาอะไรเนี่ยไฟจะ drop ลงเยอะนะครับ ระบบไฟไม่ค่อยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่คันนี้นะครับ ปั๊มโทปั๊มทูทีครบปั๊มน้ำครบใส่ครบระบบวาล์วเดิมมีครบไม่มีการ ตัดอะไรออกทั้งสิ้นระบบเดิมอยู่ครบ นะครับ แล้วที่สำคัญเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้ ทำตรงนี้มีผลกับแรงม้าที่สุด เพื่อนๆดูยาง โคตรใหญ่ครับผม <laughs> โคตรใหญ่เบอร์ร้อยสี่สิบนะครับตัวนี้เบอร์ร้อยสี่สิบแล้วยางใหม่ด้วยนะครับยางใหม่ๆด้วยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ดูเพื่อนๆยางใหม่ๆไม่ได้ใช้เลย นี่ลองลึกๆเลย นะครับโคตรหนัก นะฮะ ถ้ารถยางมาเป็นเบอร์เดิมร้อยยี่สิบทับแปดสิบยังไงแรงม้าขึ้นแน่นอนครับตัวหรือสองตัวแน่นอน นี่ดูเพื่อนๆโซ่สเตอร์ห้าสองศูนย์ใหญ่ๆเลย อ่าใหญ่ๆเลยครับผมหนักๆเลยเบอร์สเตอร์เบอร์เดิมด้วยนะสิบสี่สี่สิบนะเพราะว่าผมแนะนำให้เป็นสเตอร์นี่เพราะว่ายางมันใหญ่มาก นะครับกำลังเครื่องไม่ดีจริงนี่ยี่สิบ ยี่สิบกลางๆได้ ยี่สิบกลางๆนะครับถ้าทำไม่ดีอ่ะ ยี่สิบปลายนี่เหนื่อยฮะ ถ้าเครื่องไม่ค่อยดีอันนี้ก็ทำเครื่องมาใหม่ก็ set up ปรับจูนโดยผมเป็นน้ำมันโซฮอลเก้าห้านะครับตัวนี้น้ำมันปั๊ม ถ้าเบนซินก็หายากนะครับถ้า อี ยี่สิบ ลูกค้าไม่ชอบนะครับก็ จัดการเป็นน้ำมันปั๊มโซฮอลเก้าห้านะฮะ ดูเพื่อนยางนี่ตัวแปรสำคัญเลย ใหญ่มาก ถ้าเป็นยางเบอร์เดิมแรงม้ายังไงก็เยอะ กว่านี้แน่นอน อันนี้เป็นร้อยสิบร้อยสี่สิบเลยนะครับเบอร์ยาง ครบครบหม้อกรองครบปั๊มทูทีครบ ถังเดิมก๊อกธรรมดาไม่ใช่ก๊อกซิ่งด้วยนะ ก็ทำใน step ที่ลูกค้าต้องการนะครับไม่ใช่ซิ่งไม่ใช่อะไร อันนี้ก่อนที่ผม จะมาขึ้น dyno ผมก็จูนด้านนอกแล้วจูนคร่าวๆแล้วก็ไปวิ่งดูร้อยยี่ร้อยสี่ร้อยหกสิบ ก็โอเค อาการเครื่องได้ ก็เอามาขึ้น dyno แล้วก็จูนละเอียดอีกทีนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนนมหนูเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวขึ้นนี่ผมขึ้นวัดแรงม้า run แรกไปก็เท่ากับว่า run-in สามสิบเอ็ดจุดแปดนะครับถือว่าเยอะอยู่ ในในในลูกห้าสิบเก้ามิล โอเค เดี๋ยวคลิปจะยาวเดี๋ยวดู run ที่สอง run ที่สามกันไปเลย run ที่สามผมจะ เอาแค่ run ที่สองพอ run ที่สามเดี๋ยวจะ ให้ดู top speed ในเกียร์หกดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรถจะช้ำเพราะว่ายังไม่ได้ run-in อะไรมากมายขี่ไม่กี่โลเองนะดู สิบสองกิโลครับแต่ว่าผมติดเครื่องไว้แล้วก็เร่งจูนนะอันนั้นนานอยู่ก็นานอยู่ครับก็น้ำมันหมดไปหลายร้อยแล้วน่าจะสองร้อยแล้วมั้ง ครับผมสองร้อยกว่าสามร้อยแล้ว อ่าน้ำมันหมดนะแต่ในถังก็ยังเหลือเพราะว่าผมเติมไปสิอ่าเติมไปเต็มถัง สามร้อยกว่าหรือสี่ร้อยเนี่ยแหละจำไม่ได้ เพราะว่าเราซื้อมาใส่แกลลอนแล้วก็เทเข้าไปให้มันเต็มนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปจะยาวครับเพื่อนๆ ตัวแปรสำคัญดูดูยางดูสเตอร์ครับ ดูเครื่องดูอะไรก็เสื้อเดิมฝาเดิม รูปเดิม เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะ เอผมจะหาที่ตั้งกล้องก่อนนะ เพื่อนๆจะได้ให้เพื่อนๆเห็นกราฟด้วย เอผมจะทำไงดีวะ นี่วันนี้ดูอยู่คนเดียวด้วยนะ เพื่อน แล้วเวลาผม test อ่ะมันจะเสียงดังมากนะครับเพื่อนๆ อ่าให้ดูมุมนี้ดีกว่าเนาะ ไม่เห็นตัวผมไม่เป็นไร ขอแค่เห็นกราฟ วันนี้ก็ใส่ชุดไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่กางเกงขาสั้นเพราะว่ามันเวลาขึ้น dyno เราต้อง save ไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะไปพันอะไรหรือเปล่า โอเคครับผม เริ่มเลย โอเคทำงานต้องทำงาน วัดแรงม้าทุกครั้งต้อง calibrate รอบทุกครั้งนะครับ ผมจะวัดที่เกียร์สี่พอ เพราะว่ายางมันใหญ่มาก เดี๋ยวมันจะสะเทือนอะไรไปกันใหญ่ เดี๋ยวมันจะ แล้วก็จะวัด top speed ให้ run เดียวพอมันมันมันเร็วมากครับ มันอันตราย พอกราฟมันโค้งผมจะยกเลย ผมจะไม่ไม่ไหลต่อเนื่องนะโอเคครับเพื่อนๆเริ่มเลยครับ โอเค เปิดปิดสวิตช์กุญแจวาล์วทำงาน เปิดพัดลมตัวนี้จะเสียงดังมากนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว warm ก่อนนะครับเดี๋ยว warm ก่อน ดูโซ่ก่อนนะครับโซ่ โอเคได้อยู่ตึงมีตึงอยู่ช่างมันไม่เป็นไร เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมมาวันเชิญครับผม พอดีจอดนานมาหน่อย เอาพอดีมีลูกค้ามาแล้วจอดนาน อุณหภูมิเครื่องไม่ได้ครับผม แรงม้าลดเหลือสามสิบเอ็ด จุดหนึ่ง ผมขอจูนเพิ่มนิดนึงนะครับ แป๊บนึงครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวผมจูนเพิ่ม เดี๋ยวจูนเพิ่มนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมารันที่สองรันที่สามรันที่สาม โอเคครับรันนะครับ โอเค ไปครับ โอเคครับเพื่อนๆรันนี้อุณหภูมิได้แล้วก็ ผมจูนอ่าผมจูนเพิ่ม เดี๋ยวมาดูแรงม้ากัน เดี๋ยวมาดูแรงม้ากันรันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุด ปลดโทรศัพท์ออกจากขาแป๊บนึง โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรันนี้กันครับแต่ว่าผลเป็นที่น่าพอใจ ก็ คาบูลูกนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ run ที่สามเพราะว่า run ที่สองผมจอดนานไป นี่ run ที่สามอุณหภูมิได้แล้วก็นี่ครับจบไปที่ สามสิบสองจุดหก นะครับ ก็ถ้าจะบีบขึ้นไปอีกสามสิบสามตัวก็ได้นะครับแต่ว่ายางมันใหญ่มากอันนี้นะครับ แค่นี้ก็แรงแล้วครับพอแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวรถมันจะ อ่าสึกหรอไปนะครับก็ประมาณนี้ครับผม อ่าลูกห้าสิบเก้ามิลนะครับ อ่าไดโน่มาตรฐานนะครับไม่มีอ่อนแน่นอน เอาเพื่อนๆคนไหนอยากเอามา test ก็มา test ได้นะครับก็ยินดีต้อนรับครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวดู top speed ที่เกียร์หกอีกรอบอ่าอีกอีก run หนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวผมไปดู ตอนนี้ top speed ตอนนี้ top speed อยู่ร้อยอ่าร้อยยี่สิบนะครับเดี๋ยวร้อยยี่สิบตอนนี้ครับมันมัน อันนี้ที่เกียร์สี่นะครับอ่าเดี๋ยวดูดู top speed ที่เกียร์หก โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ อะไรนะ